ไตเสื่อมใช้น้ำปลาร้าปรุงอาหารปริมาณเท่าไหร่ดี เดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับ สวัสดีครับ สุขภาพดีๆกับตี้ธนเวชนะครับ ก็วันนี้เราจะพูดถึงตัวน้ำปลาร้านะครับ อีกหนึ่งเครื่องปรุงที่เรียกได้ว่าเป็นของคู่ครัวของใครหลายๆคนเลยนะครับ ขาดไม่ได้กันเลยทีเดียว แต่ในกรณีของคนที่เป็นไตเสื่อม เรามักจะได้ยินบ่อยๆว่าก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเครื่องปรุงประเภทนี้ก็คือตัวน้ำปลาร้าถูกต้องไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามองที่ตัวโซเดียมเนี่ยเดี๋ยววันนี้ตี้จะมาแนะนำว่าตัวน้ำปลาร้าเองเนี่ยสามารถรับประทานได้ในปริมาณที่เท่าไหร่นะครับ โดยปกติแล้วนะครับตัวโซเดียมที่เราสามารถรับประทานนะครับหรือว่าแนะนำให้ทานต่อมื้อเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย มิลลิกรัมนะครับ ซึ่งตัวน้ำปลาร้าเองเนี่ยหนึ่งช้อนชานะครับก็จะมีปริมาณโซเดียมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด มิลลิกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับอยากจะใช้น้ำปลาร้าในการปรุงอาหารนะครับ ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง ช้อนชานะครับต่อมื้อเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตัวน้ำปลาร้าเองเนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็อาจจะมีปริมาณโซเดียมไม่เท่ากันนะครับ สามารถที่จะดูข้อมูลโภชนาการข้างขวดก็ได้นะครับ แล้วก็ดูปริมาณเทียบเอาว่าต่อมื้อแล้วเนี่ยสี่ร้อย มิลลิกรัมเนี่ยสามารถที่จะรับประทานได้กี่ช้อนชา สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครมีคำถามนะครับเกี่ยวกับโรคไตเบาหวานความดันหรือว่าหัวใจหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโภชนาการนะครับก็สามารถพิมพ์มาสอบถามตี้ได้นะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือกด subscribe เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.